สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ โอ้บ่ได้พอกันโดน วันฝนตกปล่อยๆ เราก็เช็ครถอัดครับ บ่แม่นสิได้ไปตัดดูมันบ่วะเฮามื้อนี้ ไปยกล่องไว้เมื่อคืนครับ ปลูกมัน น่าจะ โอ้ น่าจะเป็นสิบไร่ไง น่าจะถึง เก้าไร่สิบไร่นี่แหละ โอ้ย รถก็บ่ได้ล้าง เปียกฝนแล้วนี่ ฟางเปียกฝน ปีนี้แย่ครับ ฝนมาแบบ มาถี่มากเลย แล้วมาตอนเกี่ยวข้าวเสร็จครับ รถอัดฟางก็แย่เลยสิ โอ้ ลืมเอาอะไรมา ก็จะเปลี่ยนอะไรตรง เดือยตรงนี้ครับ ก็สวยชอบค้างครับ เดือยมันน่าจะสึกไม่เกาะกัน ไม่เกาะกับลูกกลิ้ง อันนี้มันหลวมหรือเปล่า ทำไมนะ ปกติ เดี๋ยวไปดูคันนั้นสิ โอ้ย เป่าแต่ของเจ้าของเว้ย เดี๋ยววันนี้จะมาพูดเรื่องประสบการณ์รถอัด นะครับ เจออะไรบ้าง ก็หลวมนี่หว่า ปกติเล่นตัวได้นิดนึง นะครับผม จากประสบการณ์จริงนะครับ ทั้งปัญหาเรื่อง เครื่องนะครับ ปัญหาเรื่องลูกค้านะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง คร่าวๆนะครับ อ่ะ ตอนแรกก็เครื่องก่อนเลยนะครับ ชุดมัดนะครับ เป็นอะไรที่ ปวดหัวนะครับปวดหัวที่สุดแล้ว ของผมก็ วันนั้นไม่ มัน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 มัดอยู่แต่มันไม่ปล่อยนะครับ มีดตัดเชือกก็ คมจนผมโกนขนแขนลองลองมีดอะ รับแล้วก็ลองโกนขนแขนจนเกลี้ยงจะหมดแล้วนะครับ ก็ยังตัดไม่หมดก็ตั้งใหม่ ตั้งไปตั้งมา วันนั้นหลุดประมาณเกือบสามน่าจะสามสิบกว่าก้อนครับ โมโหก็ ซื้อ สั่งมีดตัดเชือกใหม่เลย เอา มาชมกันต่อครับ เมื่อกี้ ลูกค้ามาจ่ายเงินค่าฟาง เนี่ย เดี๋ยวผมเสียให้เบิ่งครับเนี่ยดีเบิร์ดครับ ปากนกกงนกแก้ว ก้นถ้วยก้นหอย ลูกกลิ้ง ดีหมด นะครับ แต่เป็นหยังมันคือบ่มัดสันเดยวนี้มันมัดแล้วมันบอกบ่ปล่อยแล้ววันนี้มันดึงขาดครับ ดึงเสื้อขาดครับ นั่นดิ ไม่เหมือนรถเกี่ยวนะครับ จะเหมือนก็แค่ชุดหน้านะครับ พวกอุปกรณ์ต่างๆรถเกี่ยวนี่เรามองดูนี่ เรารู้เลยตรงไหนแตกอ่าลูกปืนแตกเราเปลี่ยนมันทำงานได้ตรงไหนหักนี่พวกชุดนี้ แต่ชุดมัดเนี่ย เนี่ยมองไปอ่ะมันดีหมดอ่ะใบมีดก็คม วันนั้นสรุปผมถอดใบมีดออกมารับครับแล้วก็ตั้งใบมีดใหม่ได้ ตัดขาดแต่ก็ยังเหลืออยู่นิดนึง ผมสูญหลายผมสั่งใบมีดใหม่เลยครับ เก็บเสือกจนวิ่นไหม ครับผม เนี่ยคือปัญหาครับแล้ว ปัญหา อีกอย่างก็คือลูกค้า ก้อนหายนี่ประจำ นะครับก้อนหาย ส่วนมากก็ ปีนี้ผมก็เลยตัดปัญหาครับอัดเสร็จ ขอเก็บเงินสดเลยอัดเสร็จขอขอตังเลยนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาบางที มันไม่ได้หายกับเรานะครับมันไม่ได้เป็นกับกับที่นับเราเราอัดครบแหละ แต่บางที นาติดทางเงี้ย ฟางติดทางเงี้ยฟางสวยๆเงี้ยหายนะครับ รถซาเล้งไปเลยครับทีละสามก่อนสี่ก่อนย่ำขึ้น อัดบ่เก็บครับไม่เก็บสักที หาย แล้วทีนี้เราก็ต้องมารับผิดชอบครับ ว่าก้อนฟางไม่ครบมั่ง อะไรมั่งนะครับ บางทีฟางสวยๆขาวๆเนี่ยหายนะครับ อยู่ติดทาง บางทีเขาเขาขึ้น เวลาเขาขึ้นเขานับ บางทีเขานับลืม เขาก็มาบอกว่าเราว่า ก้อนฟางไม่ครบนะครับ ก้อนหาย ประมาณนี้ครับ แล้วก็ อย่างเมื่อเช้าเลยสดๆร้อนๆครับ อัดให้ มาตามยิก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  ไปอัดให้อัดไม่ได้ครับ อัดอัดได้แปดสิบกว่าก้อน ลงไม่ได้อีกสองนาใหญ่ๆ มันหล่ม ผมเดินไปดูแล้วแหละ แล้วก็ มาตามผมอีก ก็ โอ้ย คนเที่ยวมาว่าน้ำลายครับ <laughs> อย่างเมื่อเช้าสดๆร้อนๆก็ไปอัดให้แล้วครับ แต่อัดได้ไม่หมดนะครับ ก็มาตาม บอกว่าอู้มันมีมัน มันจะได้ฟางแค่ สองบิ่งที่อัดไม่ได้นั่นเอง แล้วสิให้ผมเฮ็ดจั่งใดครับ ก็มันลงบ่ได้ไหมครับ ก็มันลงไม่ได้อะจะให้ผมทำไง ดินเหนียวครับ ลื่นจมนะครับ นาก็เป็นนาต่ำๆ นาแบบเหมือนเขาลอกหน้าดินออกครับ มันก็จะหล่ม คุ้มให้ผมไปลง ผมว่าเดี๋ยวให้มันแห้งจักหน่อยก่อนบัดนี้ฝนตกมาครับ ก้อนเฟืองเจ้าของที่ผมไปอัดไว้ก็บ่เก็บ บัดนี้ไป ผมให้ หลานไปเก็บเงิน บอก อัดเฟืองกับเปียก เอ้า มันไม่ใช่ความรับผิดชอบของของเครื่องอัดนะ เพราะว่าผมอัดให้แล้วคุณไม่เก็บเองแล้วฝนตกมามันเปียก นะครับ จะขอลดเราอีก แปดสิบ แปดสิบสองก้อนจะขอจ่ายแค่พันเดียว ก็ร้านผมมันบอกว่า ไม่ได้ ลดให้ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ความรับผิดชอบของรถอัดนะครับ เนี่ยครับ หลักๆ แล้วก็ ปีนี้ก็ จมนะครับ เรื่องจมปัญหา ก็อัดฟางเปียกก็ นี่ครับ ดู ขาเคลียร์ สังเกตฝั่งนี้ครับ งอ ครับ งอเลยนะครับ ฟางฟางชื้นมีหมอกเวลากลางคืนนะครับ มันจะชอบมาติดอยู่ตรงนี้ ครับ ชอบติดอยู่หน้า เวลามันจะเข้าปุ๊บ เวลาเรายัดยัดฟางใหม่เข้าไปปุ๊บ มันจะเข้าไปเข้าไปทีเดียวครับ ภาระอยู่ที่ขาเขี่ยครับ ถ้ารอดขาเขี่ยไปได้ก็ลูกสูบครับ ภาระอยู่ที่ลูกสูบแล้ว แน่นไปก็ safety ขาดครับ โอ้หลายอย่าง พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้รถอัดเยอะด้วยนะครับ ผมสิเศร้า อัดดอกเฟือง ขาย เดี๋ยวผมสิซื้อ เดี๋ยวผมสิเอาอะไรมาขายดอก โอ้ เป็นตาขายดีเป็นตาไหนรถหลายครับ รับซ่อมมันสิเนาะ เอา มาเว้าสู่ฟังครับ ชมสู่ฟังพ่อหอมปากหอมคอ กะ พื้นที่ใดรถหลายกะคิดดีๆเด้อครับ ผมใจออกแล้วล่ะบัดนี้มาเจอฝนอีก
รถติดปะนะ เขาเที่ยวตายแล้ว
ผมใจออกแล้ว
ถามไม่แมวไหนแต่เราเสียเยอะมาก
ขาย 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 เนาะ ก็คลิปนี้ก็ ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวสั่งสิมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง รถไถ นัดอาทิตย์หน้า ครบชั่วโมงการทำงานก็ต้องเปลี่ยนถ่ายครับ ดูแลรักษา ก็ ใส่บ่มื่นหูมื่นตากะพังครับ พังครับพัง พบกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ